เว้ยตัวนั้นสวยเว้ย
หืม
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหนอ่ะ ง่าย ง่าย อ้าวทำไมมันมันเหมือนไอ้เหมือนกันทั้งสองตัวเลยไอ้ตัวดำน่ะมาดูดิ หน้ามันอ่ะ
มันให้แม่มันกินก่อน
หืมไอ้ตัวดำนี่มันมี แด่นทั้งสองตัวเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
แล้วมันมีจุดตรงด้วยเนี่ย
เออเหมือนกันแล้ว
เขาเรียกหมาฉลาดเหมือนแม่มันเลยแม่มัน
แล้วหูหูดำหูดำมันทั้งคู่เลยนะเนี่ย
แม่มันกระจุด
อืม
ส่งคลิปให้มันดู
เหรอ
อืม
ตกลงมันเป็นหมาพันธุ์อะไรไหนว่ายุงกัดเนี่ยเหรอ
นายมันนี่
อ๋อนี่ยุงกัด
ให้แม่มันกินนมก่อน
แล้วมันมีตัวเมียกี่ตัวล่ะ
ตัวเมียสองตัวผู้สาม
ไอ้ไอ้ดำดำด่างๆนี่มันตัวผู้หมดเลย
เนี่ยขนยาวเนี่ยขนยาวทั้งนั้นเลยไม่มีเหมือนแม่เลยไม่มีขนเกรียนเลย
ถ้าเป็นขาวนี่ต้องเป็น
สปีก
สปิกใช่ไหม
เออ
ไอ้พวกนี้ไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่สปิก
สปีกกับไอ้
ไม่เกี่ยวกัน
ทางทาง
อันนี้มันอันนี้มันต้อง
ผสมพันธุ์ผสมไอ้ตัวสองตัวนี้พันธุ์ผสม
สมแต่ไอ้ตัวขาวนี่เป็นสปิก
สปีด ตัวขาวนี่
สปิกร้อยเปอร์เซ็นต์
สปีดร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเรา
มันมันแข็งแรงไง
แล้วเราจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวละห้าพัน
ตัวละห้าพันเหรอ ไอ้เจี๊ยบมันจะว่าไง
ไม่บอกเลยส่งขายตัวละห้าพันขายทางอินเทอร์เน็ต
ขายทางอินเทอร์เน็ตเหรอ
เออ ส่งขายทางอินเทอร์เน็ต ใครชอบตัวด่างสนใจให้มาติดต่อสถานีวิทยุ แปดสิบแปดจุดสองห้า
เหรอ
ได้ทุกเวลา
มีทุกเวลาด้วย
ส่งไปเลยส่งขายอินเทอร์เน็ต
โอ้หูมันตั้งเลยนะเนี่ย
อืมไอ้นี่หูกลางเลย
ไอ้นี่หูไม่ตั้งฮะ
อืมไอ้นี่หูมันใครอืม เฮ้ยอย่ามาเขมือบนะคำเดียวนะไอ้ถุงทอง พอยังถ่าย